วเจ้าแดงคู่ปรับเรามาแล้ว อืม นี่ คู่ปรับ ทำไมมาช้าวันนี้เห็น ไม่เห็นหรือยังไง หรือเพิ่งมาจากต้นอื่นดูดู อุ้ย อะไรฟันเขาเป็นไรทุกคน อุ้ย เฮ้ย ฟันเขาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ฮะ อุ้ย ฟันเขายืดออกมาเขาไม่ได้แท้อะไรหรือยังไง อุ้ยทุกคน เอ้า ทิ้งฟันเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ ต้องทำยังไง น่าจะนานนะเนี่ยฟันจนยาว ตาที่ไหน เนี่ยฟันเขาอะครับทุกคน ออกข้างเนี้ย เขาจะเคี้ยวลำบากอยู่นะ เนี่ย สังเกตเขาเคี้ยวลำบากมาก เราต้องทำยังไงอะ มีหน่วยงานไหนช่วยน้องเขาไหมครับที่นี่หมอ เราก็ ไม่กล้าจับเขา สวัสดีครับทุกคน อยู่ที่สวนจตุจักรเช่นเดิมครับ ว้าวผู้คนเยอะมากเนาะ เรามาถ่ายแล้ววันนั้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารกระรอกกัน อยู่ไหม โอ้ย เห็นแล้ววิ่งลงมาเลย อันนี้ของกินคน อันนี้โดนัทของกินคนไม่ใช่ของกินกระรอก กระรอกอยู่นี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ แต่จะจะด้วนไปไหน ด้วนไปไหน วันนี้ไม่เห็นเจ้าด้วนทุกคน เจ้าด้วนไปไหนเนาะ นี่โดนัทคนนะ <laughs> โอ้ยลงมาเอา เร็ว ตัวอะไร ด้วนไปไหน ด้วนไปไหนเนาะ โอ้ย ไปเอาไว้กินตอนเย็น เร็ว จำไม่ได้หรือไง ต้องโดนไม้เรียว ทำเป็นจำไม่ได้ แล้วด้วนไปไหนเนาะด้วนหายไปไหนวันนี้ไม่เจอเลย วันนี้เขาประจำเหรอท่าพิสดารเขา ท่าประจำของเขา ท่าผาดโผน วันนี้มาค่ำนะ โอ้อิ่มแล้วขึ้นไปแล้ว ถ้าจะเอาวางไว้ตรงนี้ก็คือนกพิราบเอาไปกินหมด อ๋อ จะแดง ตัวเล็กมา ตัวเล็ก ตัวเล็กกลัว อ๋อ โหนี่ ดีลายแล้วตัวเล็ก เห็นนกพิราบ เอาวางไว้นี่นะ เดี๋ยว ลงมากินเอง ทางนู้น วันนี้มาค่ำนะฮะหกโมงแล้ว อีกนิดนึง อีกสิบนาทีมั้ง ห้าสิบนาทีหกโมงแล้วครับ น้องใส่ขึ้นไปหมดแล้ว อ้าว เอาไม่ขึ้นเนาะออกมา เอาเร็วๆจุ๊บจุ๊บจุ๊บปั๊ม ปั๊ม งำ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  ปกติจะเห็นเจ้าแดงตัวเล็กๆจะวิ่งลงมา หาเราวันนี้ไม่เห็นแสดงว่าอิ่มหรือยังเนาะ ฮะ อร่อยไหม เร็วลงมาแล้ว ทำอะไรตัวเล็กไอ้ตัวนั้นนะ ทำอะไรอยู่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอาเอา เอา หกโมงแล้วครับ เพลงชาติ เงียบจังเลยสงสัย ค่ำแล้วด้วย โอ้ โอ้เห็นเราแล้ว เห็นเราแล้วเห็นเราแล้วเห็นเราแล้วโอ้โห วันนี้เร็ว โอ้โห โอ้โหเจ้าเจ้าเหลืองก็มา อืม เจ้าเหลืองก็มา เจ้าเหลืองน่ารัก ยืนตรง หางก็ตรงด้วยอ่า ห้ามหางงอนะ ได้แล้วขึ้นไปสูงจัง นี่ เจ้าแดงมาแล้ว เจ้าแดง มานี่ เจ้าแดง โอ้ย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 เจ้าแดงโอ้ยอย่าคว้าอย่าคว้า โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้มาสองวันทำเป็นจำไม่ได้ ไม่ได้มาสองวันทำเป็นจำไม่ได้นะ นกพิราบครับ นี่มาเนี่ย นกพิราบ จะแกะโอ้ ตกใจนกพิราบ งำ งับงับ โอ้ อร่อยเฮ้ย ปกติจะลงมาเยอะวันนี้สงสัยอิ่มกันหมดแล้วก็ค่ำด้วยนะครับ เห็นแล้วนู่นอีกตัวหนึ่งลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว มาช้ากว่าเพื่อนน่ะ เอา โอ้โหจะแดงรีบคว้าเลย เอาเอานกก็ ให้กินไม่ยอมอิ่มนกก็ จะหากินแมลงเถอะจะบินได้อยู่ อ้าว อ้าวนี่ไงคู่ปรับเรามาแล้วเจ้าแดงคู่ปรับเรามาแล้ว อืม นี่ คู่ปรับ ทำไมมาช้าวันนี้เห็น ไม่เห็นหรือยังไง หรือเพิ่งมาจากต้นอื่นดูดู อุ้ย อะไรฟันเขาเป็นไรทุกคน อุ้ย เฮ้ย ฟันเขาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ฮะ อุ้ย ฟันเขายืดออกมาเขาไม่ได้แทะอะไรหรือยังไง อุ้ยทุกคน เอ้า จริงๆนะน่ะ อุ้ย ทำไมฟันเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ ตัวนี้ ฟันเขายื่นออกข้างอ่ะฟันข้างล่าง ทุกคนช่วยดูช่วยดูนะฮะ วาย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย น่ะฟันเขาทำไมเขาก็ยังกินได้อยู่นะแต่ว่าฟันเขาทำไมแปลกๆ เอ้า ไปไหนแล้วอยู่นู่น เนี่ย โอ้ย กล้องก็ไม่โฟกัสเลย อืม เนี่ยครับ ฟันเขา โอ้ยกล้องก็ เออเนี่ย เนี่ยฟันเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะทุกคน ทำไมฟันเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ ต้องทำยังไง น่าจะนานนะเนี่ยฟันจนยาว ฟันยาวมาก ขอดูฟันหน่อย เนี่ย อ้าวมามุมมืดเอ้า ขึ้นไปสูงแล้ว เดี๋ยว คนนู้นเขามองอยู่ เดี๋ยวเขาจะเสียใจ เอามาสอง มาฉองเลย เอามาฉองเลย เอามาฉองเลย เนี่ย ฟันปกติเขาไม่ได้เป็น แต่ฟันตัวนั้นแบบยืดยาวมาก โค้งยาว อุ้ย อุ้ย ใครน่ะ เห็นเรา ลงอยู่ข้างล่างเลย ทำไรอ่ะ อ๋อ กำลังจะวิ่งมาพอดี ทำอะไร เดี๋ยวให้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะให้พาทุกคนไปดู ตัวที่มีฟัน เหยินออกมา ฟันยาวด้วยนะ เอ้า ใส่อิ่มแล้วมั้ง อิ่มผลไม้ เนี่ย เอ้า แอบมาจากทางไหน <laughs> คนสวย หกโมง หกโมงแล้ว ขอดูหางหน่อย คนสวยขอดูหางหน่อย โอ้ย จับนิดหน่อยก็ไม่ได้ เอ้า <laughs> อืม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  <laughs> เอาแถมแถม อ่ะ ค่าจับหางเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวไปดูฟัน เจ้าฟันเหยิน ทำไมฟันเขาเป็นอย่างนั้นเนาะ เขาแบบฟันออก ด้านข้างแล้วก็โค้งงอยาวมากอะ แสดงว่าหลายปีแล้ว เขาจะกินลำบากไหม เขาก็กินได้นะ แต่ไม่รู้ว่าฟันเขาเป็นอย่างถึงไม่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทุกคน นั่นนั่นนั่นเนี่ย ฟันเขาเป็นยังไงอ่ะ ดูท่ากิน ธรรมดาที่ไหน เนี่ยฟันเขาอะครับทุกคน ออกข้างเนี้ย เขาจะเคี้ยวลำบากอยู่นะ เนี่ย สังเกตเขา เคี้ยวลำบากมาก เราต้องทำยังไงอะ มีหน่วยงานไหนช่วยน้องเขาไหมครับ ที่นี่หมอ เราก็ ไม่กล้าจับเขา ต้องมี หน่วยเป็นแพทย์หมอ สัตว์นะฮะ มาช่วยมาดูให้หน่อยนะตรงบริเวณ สวนจตุจักรนะครับตรงนี้นะ ที่มีเสา ตรงนี้ เสาปูนเนี่ยครับ จะเป็นตรงตรงสนาม นาฬิกาตรงนั้นนะฮะที่เป็นแคร่นะฮะผู้คน นั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะเนี่ยเดินมาตรงมาเลยฮะตรงมาเลย ตรงมาเจอต้นโพนะฮะต้นโพ เนี่ยใบโพ เนี่ยฟันน้องเป็นยังไงไม่รู้ แปลกมากอ่ะฟันสองซี่เลยนะ บิดออกมา ด้านขวา ออกมาสองซี่เลย บิดออกมาพร้อมกัน กินลำบากเนาะ แต่ก็พยายามกิน น่าสงสารอ่ะ กินผลไม้ยังไงอ่ะดูคางน้อง ดูตรงคางน้อง เนี่ยเคี้ยวอย่างเงี้ย น่าสงสารอ่ะ ฟันเขาวันด้านล่างเขาบิดเขาเบี้ยวออก แล้วก็ยาว แล้วเขา อาศัยตรงไหนแทะไม่รู้ <laughs> ด้านล่างอ่ะเขากินลำบากมากดูดูท่าทางจะกินลำบาก เคี้ยวลำบากเนาะ น่าสงสาร โอ้ยทำไมเกิดมาเป็นอย่างนี้ ต้องทำไงเนาะ ต้องให้เจ้าหน้าที่มาดูนะครับถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้นะฮะ คุณหมอสัตวแพทย์เนาะ มาช่วยน้องหน่อยนะครับ น้องฟันเป็นอย่างนี้ ปกติยังไม่เห็นหรือว่าเราไม่สังเกตก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยฮะตรงนี้จะเป็น เป็นคล้ายๆเป็นต้นเสาอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นเสาปูนนะ จะอยู่ ตรงข้ามตึก เอส เจ เลยนะ เนี่ยเอากินอีก เออ เอาดูชัดๆหน่อย เนี่ย ฟันของเขาบิดเบี้ยวออก แล้วก็ยืดยาว โอ้โห น่าสงสารน้อง แต่ว่าก็น้องก็ไม่ผอมนะ ดู โอ้โห อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ขอจับดูพุงได้ไหม พุง พุงแน่นเปล่า กินเยอะๆนะ กินไม่ทันเขา ถ้าเป็นผลไม้แข็งๆคงคงกินยากนะ ผมว่านะ น้องเขาฟันเป็นแบบนี้ ป่านนี้ยังไม่หมดลูกเลย ปกติตัวอื่นเขากินนะ หมดลูกแล้ว ดูฟันน้อง เนี่ย ฟันน้องเบี้ยวออก มาฝั่งนี้เลย ถ้าฝั่งนี้ไม่รู้ ฝั่งนี้ไม่เห็น เนี่ย มันเบี้ยวไปฝั่งนู้นอ่ะ ฟัน หนูกินได้ กินได้เนาะ หนูพยายามกินอยู่นะ น่าสงสารอ่ะ โอ้ย เกิดมาไม่ สมบูรณ์กับเขา ดูฟัน เนี่ย เป็นเขี้ยวยักษ์เลย เอา เอาเห็นนกพิราบเหรอ นกพิราบจะแย่งเหรอ ไม่ต้องรีบกิน ใจเย็น ฟันน้องจะเบี้ยว บิดออกมาทางนี้ แล้วก็ยาว ฟันผิดรูป น้องพิการตั้งแต่เกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ฟันน้องยาวมาถึง นี่เลย โค้งจะทิ่มตาอยู่แล้วนะ ช่วยน้องหน่อยนะครับ ถ้าอยู่ ถ้ามีใครรู้จักสัตวแพทย์หรือว่าสัตวแพทย์ อยู่แถวนี้นะ ผมก็ไม่กล้าจับกลัวว่า จะเป็นโทษนะ กฎหมายเมืองไทยเนาะ ต้องมีหน่วยงานมาขออนุญาตก่อน ผมไม่กล้าจับ น้องกินลำบากมาก นะ โอเค ไปแล้วเหรอ อืม โอ้ขึ้นไปแล้ว มืดแล้ว จะมีน้องๆวัยรุ่นมาให้อาหารนก เอ้ย ให้อาหารกระรอก ขึ้นนอนกันหมดแล้ว ค่ำแล้วครับขึ้นนอนกันหมดแล้วขึ้น ยอดต้นไม้เหลือเจ้า ฟันเหยินนี่แหละฟันยืด ตัวเดียวนี่แหละเขากินน่าจะกิน น่าจะกินไม่อิ่มเพราะว่ามีตัวอื่น เขากินช้าเนาะเขากินยาก มีตัวอื่นแย่งบางทีถ้ามีกล้วยมีอะไรแขวนไว้ในต้นไม้นี่เขาจะกินไม่ทันตัวอื่น น้องคุ้นอยู่นะ น้องคุ้นคนอยู่ ผมเคยให้มาก็ไม่ได้สังเกตว่า น้องเป็นแบบนี้เนาะ ปกติก็มากลุ่มนี้บ่อย อ่ะลงมาเร็ว อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วครับท่านผู้ชมไปละ ไม่สนใจละไปละ อ่ะโอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะฮะเพราะว่าค่ำมืดแล้ว ก็นี่ฮะต้นโพ น้องๆจะอยู่บริเวณบริเวณนี้นะฮะ นี่อาจจะมีอะไรตรง เอ็ม อาร์ ที หรือเปล่า ตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นนั่นสวนนาฬิกาครับ จะมีคนนั่งอยู่ ที่ผมถ่ายบ่อยๆอ่ะที่มีวิวตึก แล้วมีทุ่งสนามหญ้าตรงนั้นแล้วก็มี วิวตึกแล้วก็เดินมาตรงมาเลยฮะ ตรงมาเจอเสาเนี่ยเสา อะไรก็ไม่รู้เสาเป็นเสาปูนเป็นลายลายฮะ เสาประมาณนี้ อนุสาวรีย์อะไรสักอย่าง นี่นะครับ เนี่ย ประติมากรรมประเทศมาเลเซียอ๋อเอกภาพโดยนายซากาเลีย บินอาวัง นะฮะตรงนี้นะครับผม เป็นสมาชิกอาเซียน เสานี้เหรอ นี่นะครับ จะอยู่บริเวณนี้ โอเคครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม